ห้องเย็นท่าข้ามก้าวเข้าสู่การตัดสินแชมป์ การบุกถล่มนนทบุรี 6-1 ทำให้ทีมนี้มีโอกาสในการรับแชมป์ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลการแข่งขันMEAฟุตซอลไทยลีก 2025 ที่มีความสำคัญมากๆ และเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ในนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลห้องเย็นท่าข้ามได้เข้าสู่สนามในลำโพสเตเดียมพบกับนนทบุรีฟุตซอลคลับทีม ที่มีความแข็งแกร่ง และเป็นตัวต่อต้านอย่างยากจนการเข้าสนามของทั้งสองทีมทำให้เกิดความตื่นเต้น และความต้องการชนะที่แรงๆ ห้องเย็นท่าข้ามเริ่มเกมด้วยการนำก่อน 2-0 จากประตูของวรศักดิ์และฟาบริซิโอทำให้ทีมนี้มีความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตัวเองก่อนที่นนทบุรีจะตอบโต้กลับมาด้วยการตีไข่แตกไล่มาเป็น 1-2 ทำให้เกมกลายเป็นการต่อสู้ระหว่างทั้งสองทีม แต่ทีมห้องเย็นท่าข้ามไม่เคยละทิ้งโอกาสและต่อสู้กลับมาอย่างแรงๆทัพนักเตะของทีมนี้ได้เพิ่มอีก 4 ประตูจากผู้เล่นไม่ซ้ำหน้าทำให้ห้องเย็นท่าข้ามชนะนนทบุรีอย่างน่าตื่นเต้น 6-1 การชัยชนะนี้ทำให้ห้องเย็นท่าข้ามเก็บเพิ่มเป็น 62 แต้ม จาก 25 นัด และรั้งอันดับ 2 ตาม หลังจากฝูงการท่าเรือ ASM ทีม ที่มีความแข็งแกร่ง และเป็นตัวต่อต้านอย่างยากจนทำให้ห้องเย็นท่าข้ามต้องไปตัดสินแชมป์ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลในสัปดาห์หน้า แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและมีความสำคัญมากๆ ห้องเย็นท่าข้ามทีม ที่มีความสามารถและความเชื่อมั่นในตัวเองจะต้องต่อสู้กับทีมที่มีความแข็งแกร่ง และมีประวัติการชนะในชั้นเทพประชัยการตัดสินแชมป์นี้จะเป็นเรื่องที่น่าติดตามและตื่นเต้น และนี่เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความตื่นเต้นมากๆ ห้องเย็นท่าข้ามทีม ที่มีความสามารถและความเชื่อมั่นในตัวเอง จะมีโอกาสในการรับแชมป์จะเป็นเรื่องที่น่าติดตาม และตื่นเต้นในสัปดาห์หน้า สำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายของศึกเมฟุตซอลไทยลีก 2025 การท่าเรือ ASM จะเปิดบ้านพบกับธรรมศาสตร์ สแตลเลี่ยนและห้องเย็นท่าข้ามจะเปิดบ้านปะทะสุราษฎร์ธานีในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เวลา 18 นาฬิกา นี่เป็นโอกาสที่น่าตื่นเต้นและมีความสำคัญมากๆ สำหรับทั้งสองทีมการตัดสินแชมป์จะเป็นเรื่องที่น่าติดตาม และตื่นเต้น จะมีความสำคัญมากๆสำหรับฤดูกาลนี้และทีมที่ชนะจะได้รับแชมป์และความยินดีจากทั้งสองทีม ข่าวที่เกี่ยวข้อง โปรแกรมเมฟุตซอลไทยลีก 2025 https://sport.true.net/detail/5ojpps3db3v อันดับตารางคะแนนเมฟุตซอลไทยลีก 2025 อัปเดตล่าสุด https://sport.true.net/detail/bg8v2bkjnqp Official Truevision คว้าสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตซอลไทยลีก 2025-26 https://sport.true.net/detail/b3w21k เพื่อนๆที่ติดตามฟุตซอลไทยลีกอย่าลืมติดตามข่าวสาร และติดตามการตัดสินแชมป์ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ มีความสำคัญมากๆ และน่าตื่นเต้นมากๆ ทั้งสองทีมจะต่อสู้อย่างแรงๆ เพื่อรับแชมป์จะเป็นเรื่องที่น่าติดตาม และตื่นเต้นในสัปดาห์หน้า